ทายกันช่วงค่ำๆครับสำหรับมื้อนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ครับหลังจากที่บ่าวยันกลับมาจาก อำเภอวารินชำราบเสร็จเรียบร้อยครับผมก็มีต่อครับผม สองชุดครับสองชุดนะครับนี่แม่สาวนี่นะครับผม 16,500 ครับแดงๆแม่นี่นะครับเด้อแม่ใหญ่ๆนี่ นาซิ ขึ้นอีกแล้วครับสำหรับแม่นี่ครับขึ้นอีกแล้วงัวมีแต่ขึ้นเด้อครับเด้อช่วงนี้งัวขึ้นอยู่ครับ <laughs> ขึ้นอยากสมนะครับ <laughs> แล้วก็แม่นี่ครับผมกับแม่ลูกนี่ครับนี่ แม่ลูกนี่เด้อ แม่ลูกลูกสติงเล่ลูกนี่ ลูกน้อยนี่ครับผม ลูกสติงเล่นี่ 17,500ครับผมนี่ก็ออกแล้วครับผมไปมองเดียวกันนะครับไป อำเภอลงนกท่านั่นแหละครับ คุณพ่อสวัสดิ์เด้อครับเด้อ คุณพ่อสวัสดิ์ครับ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวเดินทางล้อหมุนนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนลงรถครับ บ้านพุ่มนิยมอำเภอเลิงนกทาจังหวัด ยโสธรครับผมกับคุณพ่อสนันนะครับขออภัยที่ต้นคลิปเว้าซื้อคุณพ่อผิดเนาะครับเนาะเป็นคุณพ่อสนันเด้อครับเด้อคุณพ่อสนัน มาฮอดแล้วครับโดยเอาลงโดยเบา เอาลงโดย <laughs> พ่อว่านครับผมอาจสิคำจักหน่อยเนาะครับเนาะบ่าวยันกับพยายามเต็มที่แล้วกับเนาะ นะครับเพราะว่าระยะทางอะ ทุกมื้อนี้มันคำไว้ครับก็เลยฝืนธรรมชาติบ่ได้คำก็ต้องคำเนาะ บ่มืดปานใดก็ถือว่าปลอดภัยดีครับ ลงรถเป็นที่เรียบร้อยครับค่อยๆลงเลยล่ะเด้อ <laughs> หาวดีอยู่หาวดีอยู่ลงรถก็หาวดีอยู่สดดีอยู่ครับ
อย่าดื้ออย่าดื้อลูก
<laughs> บ่ดื้ออย่าดื้อเด้อเนาะ
เพิ่นอยากหวงลูกจักหน่อย
เพิ่นอยากหวงลูกอยู่เด้แม่นี่ครับ
ใส่
มานี่เพิ่นสิอยากหวงลูกจังน้อยอยู่น่ะเห็นบ่
แน่โอ้สิบ่ส้นบ่ล่ะ
นั่น ครับ
บ่ว่าจับ
ค่อยๆจับได้อยู่ครับทุกคนหูอยู่
อันใดกินน้ำเฮาฮู้อยู่แม่
ก็เริ่มคุ้นกินแล้วมันก็สิเชื่องจังซี่น่ะบ่มีปัญหาหยังครับตามนั้นเนาะครับ
หวงลูกหลาย
แล้วกับหมูกับหมานี่ก็ธรรมดาล่ะหมาอัน ทุโตอยู่มันก็สิเป็นซั่น
ตัวน่ะ
ไป ตัวนั้นสบายครับเพราะมัน
มีน้ำย่อยออกเลย
ใส่ อ๋อมันสิซ่องแล้วบ่
ตัวนั้นคือพร้อมนี่แม่ เพราะว่าตอนเอามากันยังบ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือกัน สองแม่แล้วตั้งแต่ผมเอาไปส่งแม่กังเว้นคือกัน นี่ก็คือพร้อมสิสมได้คือกันนะครับ
ตัวแม่บ่นี่
ตัวแม่เบิดเด้อครับเด้อบ่มีผู้เด้อ <laughs> จังได๋ก็มีแต่แม่นั่นน่ะเอางัวแม่ให้ เอาให้มัน
จ้า
ครับผม
6-7 หมื่นบาทมาขายตัวละ20,000 กว่าบาท
เพิ่น
เพิ่นอยากทำท่าซื้อดอก
ครับ
เลี้ยงซ้ำนี่เลี้ยงงัวมันค่อย
ตบหัวเพิ่นก็อยู่นี่
เลี้ยงตัวใหญ่หลายให้กินหลาย
บ่ดื้อนะครับเด้องัวหูทุกตัวเนาะครับ สำหรับคอกงัวเพราะว่าหนูนี่